สวัสดีครับ ส่งงานครับผมปั๊ม พี ซี เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ brushless เป็นบ่อสามครับ ตัวผอมบ่อสามกันทรุดสี่นิ้วครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาครับผม ทีมงานช่างรักโซลาร์เซลล์บ้านนา วันนี้เป็นตัวผอมท่อออกนิ้วครึ่งครับ ดูปริมาณน้ำครับ นิ้วครึ่งน้ำออกกันยั่วๆนะครับผมเต็มท่อพุ่งครับ ตัวนี้ลูกค้า fix เป็นแผง โมโน สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์สามแผ่นครับ ตัวนี้เกาะเป็นชุดนอนนาด้วยครับ ถ้าเกาะชุดนอนนานี่มันจะชาร์จก็ต่อเมื่อที่เราหยุดปั๊ม submerse ครับหยุดปั๊มน้ำ เพราะว่าไฟทับเดินปั๊ม ไฟจะมาที่ปั๊ม submerse ก่อน ปริมาณน้ำที่ได้ครับผมเตรียมท่อพุ่ง นี่เป็นสเปคบ่อสามครับท่อออกนิ้วครึ่ง ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ชุดนี้ ราคา อยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ครับผม ถ้าเป็นบ่อสี่ก็จะได้ตัวอ้วนครับ แต่ตัวนี้บ่อเดิมของลูกค้าเป็นบ่อสามก็เป็นตัวผอมท่อออกนิ้วครึ่งครับ ลูกค้าอยากได้เป็นสองนิ้วก็คือต้องบ่อสี่นิ้วครับผม กันทรุดต้องห้าขึ้นไปครับ ปริมาณน้ำที่ได้ครับผม เตรียมท่อพุ่งครับผม สนใจติดต่อสอบถามทีมงานมาได้ครับผม ช่างรักโซลาร์เซลล์บ้านนาครับ ชุดนอนนา ชุดสูบน้ำ สอบถามทีมงานเรามาได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับผม คุยสอบถาม รุ่น สเปคปั๊ม สเปคแผง สเปคท่อออกได้ครับผม หรือให้ไปดูงาน ไปดูบ่อบาดาลของลูกค้าก่อน ค่อยตัดสินใจ ทีมงานเราพร้อมให้คำปรึกษาทุกกรณีครับผม สนใจติดต่อสอบถามทีมงานมาได้ครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หก ครับผม ช่างรักโซลาร์เซลล์บ้านนาครับ ขอบคุณครับ